วันนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับ ไปหาเจกอีกแล้ว พอดีวันนี้เปิดตู้ครับ ก็เห็นพี่แอมโพสต์ว่าวันนี้จะไปรับของและของที่พี่แอมไปรับวันนี้น่าสนใจครับ คือเราก็ไม่ได้เจอพี่แอมมานานมากนะครับ ถ้าใครดูจากคลิปก็จะไม่ได้เจอพี่แอมค่อนข้างนาน แล้ววันนี้พี่แอมก็จะไปรับของที่ออกตู้กับเจกนะครับ ผมก็เลยเออตามไป ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมกันหน่อยดีกว่า คือเราก็เคยพาไปดูตั้งแต่วันที่ แบบว่าออกของจากตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเรืออะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นวันที่พอจากตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเรือเนี่ย ของก็จะถูกส่งมาที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็จะ จัดของแล้วก็เรียกลูกค้าในบางส่วนมารับนะครับ แต่ส่วนใหญ่ปกติวันนี้เจกเขาจะไม่ค่อยเรียกลูกค้ามารับเพราะว่ามันจะวุ่นวายนะครับ แต่ว่าอันนี้ด้วยเป็น วี ไอ พี ครับพี่แอมก็เลยมาในวันนี้ โอ้โหวันนี้พี่แอมเอาปู่มาเลย นี่เขากำลังจะลงของเราจะจอดไหนดีวะเนี่ย เรามาถึงแล้วกำลัง ลงของพอดี เนี่ยครับ รถบรรทุก มาถึงหน้าร้านแล้วกำลัง ตักลงครับ นี่เรามาถึงแล้วครับ เจกกำลังทำงานอยู่เลย เจกอยู่บนรถโฟล์คลิฟต์ครับ ขึ้นเองวันนี้พี่แอมเอาปู่มาด้วยนะ โหดร้ายมากขับมาอย่างไกล
รถพี่รถอะไรครับรถดีนะ ของพี่โคโรนาหรือโคโรล่าครับ ก็เนี่ยครับสีแดงเลยครับที่พี่บอกอ่ะ
เก่งสวัสดีครับ
ครับ
เอาปู่กันมาเลย พี่แอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นึกคึ้มไงเอาปู่มา
อ๋อพอดีขับมั่งเดี๋ยวจะไปทำงานกับเจกแล้วไงเดี๋ยวจะไม่ได้ขับ
อ๋อเดี๋ยวพี่ขึ้นไปก่อนใช่ไหม
<laughs> ใช่เดี๋ยวขึ้นไปกับเจกมาช่วยเจก
แล้วเอาวันนี้มาเอาอะไรครับ
เอาสองสี่ศูนย์
เอาลงยัง
ยังอยู่ในไหนก็ไม่รู้กันมันมีหลายอันเดี๋ยวต้องลองดู
อ๋อยัง ยังยังไม่รู้อยู่ในรถคันไหนอะพี่
จดอยู่ในรถกันไหนใช่ครับต้องลองดู
ไหนลงเขาก็กลับอะครับหมดธุระ <laughs> ตอนนี้ช่วงเอาของลงร้านเขาก็ลงมากันเยอะพอสมควรแล้วเนี่ย เอามาลงเพียบแล้วแล้วก็มีในร้านอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวคันเศษอะไหล่ของพี่อีกคันหนึ่ง แต่เดี๋ยวน่าจะเรียกลูกค้ามาเพิ่งเอาปู่ไปเชียงใหม่มาฮะพี่
ใช่ครับ ก็มาเลยไปไม่ได้ก็เลยเชียงใหม่ก็ยังดี
อืมสบายมีปัญหาอะไรไหมงอแงไหม
แก้ขัดไปก่อน ไม่มีไม่มีนะไม่มีมีอย่างเดียวกินน้ำมัน <laughs>
หมดน้ำมันไปเท่าไหร่เนี่ยพี่
ห้าห้าห้าพันกว่าบาทกับหกพันนะครับ
เอ้ยก็ไม่ไม่เยอะนะ
แต่ไปไปเกินเชียงใหม่ไปเชียงใหม่แล้วก็ไปเมืองนะแล้วก็ไปปาย
ไป
หลายที่ไปหลายที่
พี่เก่งก็ขับสามประตูไว้ครับ
เก่งขับสามประตูไปเซฟิ
ใช่ครับ
พี่เก่งหมดพี่เก่งหมดไปเท่าไหร่
โลไม่เสร็จ
สามพันเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ
เอ้ยสามประตูมัน
เก่งเบา
ประหยัดกว่าเยอะนะ
ใช่ กินมาพออาสามห้าน้องชายอ่ะ
เดี๋ยวรอน้ำส้มไปด้วยกันครับ
โอ้ ไปไหนไปสนามเหรอ
ไปเชียงใหม่
แล้วทำอะไรเพิ่มพี่จากวันนั้นที่งอแง
ไม่ไม่ก็เดี๋ยวรอเครื่องตัวใหม่ที่ออกเลยไง
อ๋อทำอีกแล้ว
ใช่
ก็เอาเครื่องมาอยู่ที่ออกมาแล้วเลยเอาเครื่องนี้เก็บไว้แล้วก็เอาเครื่องตัวทำไม่ได้เอาตัวนี้ทำ
อ๋อ เอาเข้าเลย จะเข้าเลยไหมอ่ะ
ก็เดี๋ยวลองดูช่วงโอ้รอรอรถแบงค์ใส่ก่อนเดี๋ยวมา
ส่ง
กลัวอยู่กลัวอยู่แทนที่เดียวข้างๆแบงค์
ส่งหัวใจส่งหัวใจไปทำก่อน
นักฟุตบอลเรา นี่ นักฟุตบอลนี่ตัว ตัวยิงเลยเนี่ย นี่ก็จะส่งของให้ลูกค้าแล้ว ถ่ายหนังอ่ะ
ที่จริง
นี่
อันนี้ถ่ายหนังแล้วเลย
อะรูป รูปยังอยู่นั่นเลยถ่ายไว้ดูถ่ายมาสี่หนแล้ว ตอนไปถ่ายเอาไอ้นี่ออก
รุ่นนี้
เอาล่ะครับ
เอากระบะนี่ออกแล้วให้มันมันเห็นล้อใส่ตรงเนี้ย
รุ่นพระเจ้าค่ะ
รุ่นนี้เนี่ยโอสคูลมาก
ญี่ปุ่นมีปะเนี่ย รุ่นนี้ญี่ปุ่นมีปะ
ญี่ปุ่นยังมีประตูว่า
อ๋อยังยังยังมีของอยู่ครับ
เมื่อก่อนมีนะญี่ปุ่นมี
เป็นอย่าง
แต่ว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้นี่
โอ้ ตอนนี้เราโมอ่ะ
นี่เราโมบ้านเราโม
คันนี้พี่เขาบอกเคยถ่ายหนังแล้วครับ แล้ว
ในรูปยังอยู่เลยถ่ายไว้ดูเลย
รุ่นนี้ไม่แข็ง
เราเคยรีวิวให้เพื่อนๆดูตอนไปออกตู้แล้วครับรถ บรรทุกแบบ
ถ่ายมิวสิกเพลงที่พระรามสามเอานี่ออก
ทรงโอตคูแบบนี้ อันนี้
พื้นที่ปูเรียบเลย
พี่เขาบอกว่าเอากระบะข้างออกแล้วไปถ่ายหนังมาแล้ว
ห้าร้อยกว่าห้าร้อยพัน
จริงๆรุ่นนี้อะไหล่ญี่ปุ่นแทบจะไม่ค่อยจะมีนะครับ อันนี้ผมบอกผมเคยนั่งตอนสมัยก่อน
สัตว์สาวไหวหรือเปล่า
โอ้โห
ผมไม่เคยขับสาวไหวเปล่าถามก่อน
เออเลย ไม่เคยนั่งอารมณ์นี้เลยไหม
เอาเว้ยครับ
power หมดแล้วมันเออ
โอ้สมัยก่อนนี่
นี่
สมัยก่อนนี่ทน
นี่แล้วเบาะ
ใจอย่างนี้
เบาะนะครับเป็นไม้
หลังแข็งของจริง
หนังแข็งของจริง
เอส พี จี
อันนี้พี่เขาก็มีแบบแป้งมีอะไรของแบบไว้ทัวริง
เออ
โหแต่ พวงมาลัยใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่ดิมันไม่มันไม่มี power
พวงมาลัยมันต้องใหญ่เพราะว่าเมื่อก่อนมัน
อืม
ทดแรง
power มันใช้แรงอย่างเดียว
อืม ไหนครับรูปรูปที่พี่เขาบอกเขาเสียบไว้ตรงไหนอ่ะ
ไม่มี
ฮะ
พี่เขาบอกว่ารูปพี่ที่เขาแบบไปถ่ายหนังไว้
ไม่รู้อ่ะ
นี่มีกระจกด้วยนะ แล้วก็จะมีของใช้มีของจดอะไร นี่แบบโอสคูลวินเทจของจริง
นี่นี่กระจกหูช้างหูช้างโคตรเท่เลยเลยนะข้างๆดูเลย
ดักลมดักลม
เฮ้ยแต่แต่กระจกข้างมันเห็นชัดอยู่นะเออตำแหน่งเขามองมองชัดอยู่ครับ
เออ
เฮียโคตรเท่เลยเนี่ย
เอออันเนี้ยโอสคูลของจริงอ่ะ
นะ
อืม
เขายังหาอะไรกันได้ด้วยเหรอ
เมืองไทยมี ตีทิ้งเนี่ยปั๊มเปิมขึ้นเป็นชิ้นเลย
เก่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้หนักแน่นอน
อืม
<laughs> ดู
อย่า
หนักหนัก
อย่าไป
เป็นไม้
ทานโฟเมอร์นะ
เป็นไม้หมดเลยอ่ะ อย่างนี้เครื่องเครื่องมันเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆป่ะครับเปลี่ยนเครื่องมาครับ
หก หกบีดีแล้ว
อ๋อเป็น
ร้อยหกห้าแรง
อ๋อมันเลยขับสบาย
สบาย พอวัดกับคนอื่นก็มั่ง
อ๋อวัดได้ใช่ไหม <laughs> แล้วพวกอะไรแบบ body อย่างนี้มันหาได้ไหมครับ
ยังมีบ้านเรา
อ๋อยังมีบ้านเรา
แต่มันไม่ทนเนี่ยดูดิผุมาตั้งมาแล้วเนี่ยผุอยู่รูเดียวเนี่ยยี่สิบห้าปีแล้ว
ยี่สิบห้าปีเหรอครับ
นี่ปิดไว้
นี่รูนี่ยี่สิบห้าปีเหรอครับ
ยี่สิบห้าปีแล้ว
พี่
อยู่อยู่มาเนี่ย
ใช้คันนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วเหรอครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าปี
ซื้อมาจากนายยายอามแก่งหางแมว
อ๋อแล้วก็บำรุง
ทะเบียนก็ไม่ได้เปลี่ยนนะทะเบียนเนี้ย
โอ้เขาจัดให้เป็นระเบียบดีว่ะ
อยู่ อยู่ชลบุรีเนี่ยไม่ได้ไปไหน
นี่คือทะเบียนตั้งแต่ยุคนู้นเลยใช่ไหมครับ
ยุคนู้นเลยพอไปเจอถ้ารุ่นแปดศูนย์แล้ว
แต่ทะเบียนทะเบียนตั้งแต่ยุคแรกเลยแต่เก่าๆเลยเพราะรุ่นไม่ใช่ไม่ใช่ยุคยุคยุคแรกมันป้ายเล็ก
รุ่นแรก ป้ายเล็กก็นี่ก็ป้ายเล็กมาเขาเปลี่ยนให้อะ
ก็ก็
อ๋อ
เออก็นั่นเนี่ยผมผมก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนป้ายใหญ่
ถ้าคัสซีนำหน้าด้วยสอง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 สามจะรุ่นใหม่นิดนึงถ้าหนึ่งสองจะเก่ากว่านี้
อืม อืม
อันนี้จะดวงเดียว
อ่ะฮะ
จะดวงเดียวแล้วก็กระจกนี่สองตอน
อ่ะฮะ
นั่นนะตาหกห้าหกสิบปีแล้ว
อืมอายุนี่จริงๆมันหกเกือบหกสิบปีได้ไหมครับ
คันนี้ไม่ถึงคันนี้สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีมันมีเก่ากว่านี้
เก่ากว่านี้ไง
มันมีเก่ากว่านี้อีก
ที่ที่ลุงบอกอ่ะอันนี้ไฟดวงเดียว
อ่า
แล้วกระจกนี่สองตอนกระจกสองอัน
อ๋อ อ่ะฮะ
เก่ากว่านี้หกประมาณหกสิบปีนะ
มีวิ่งเยอะไหมอย่างนั้น
ไม่ค่อยมีแล้ววันนั้น
ไม่ค่อยมีเลยใช่ไหมเพราะผมเคยเห็นก็คือมาเป็นแบบเนี้ยเพราะสมัยก่อนที่ผมเคยทำก็คือนั่งประมาณรุ่นประมาณนี้แล้ว
แถวบ้าน ไอ้ยังมีประตูซิกนะมาไปทำแต่งกันสวยสวย
อืม
วางเครื่องล็อกกี้เทอร์โบอินเตอร์ อย่าไปไล่มันเลย ช่วงล่างนี่ก็รุ่นใหม่หมดแล้วของเจ
อ๋อมันแปลได้แปลงได้หมดเลย
เข้ากัน เจ ซี
อ๋อ
เจ ซี เอ็น
กาบูไนผู้ข้างเครื่องกับช่วงล่างอะเป็นยุคใหม่หมดแล้วแหละมีแค่ body ที่ยังเป็นแบบ
บอดี้ บอดี้กาคับซีอิลมาตั้งแต่สามแปดอ่ะ
อื้อหือ
พศสามแปดอ่ะ
อันนี้ก็แล้วอย่างพวกนี้มันซ่อมจริงๆมันซ่อมได้ไหมครับหรือว่าก็แต่มันก็จะใช้งบประมาณนะก็เลยเก็บเก็บไว้ตาม
ได้ได้ เนี่ยไป ไปโดนตูดเทรลเลอร์
อือฮึ นี่มัน
เทรลเลอร์เปียกน้ำเบรกไม่อยู่ปื๊ดยก
นี่มันคือมันคือเหล็กแข็ง
เหล็กเหล็กเขาบอกว่าผูดูดิเนี่ย ผูอยู่แง่นี้ยังไม่
นี่ผูผูกก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆไม่เกินไม่เกินห้าปี
ไปแล้วทะลุแล้ว ทะลุแน่
จะรุ่น
โอ้เพราะเหล็กมันหนา
บางคนเขาอนุรักษ์ไว้นะ
ครับ
เขาไปทำใหม่สวย มีตังเราไม่ค่อยมี
<laughs>
เนี่ยหม้อน้ำเนี่ย
อ่ะฮะ
ตั้งมาแล้วสามสิบปีหยดหน่อยๆดูดิ
อ๋อเหรอสามสิบกว่าปีหม้อน้ำยังไม่เปลี่ยนเลยครับ
ไอ้ตั้งมายี่ห้าปีรุ่นเก่าหนา
อ่าอ่าอ่าของเก่ามันหนาเนี่ย
รุ่นเก่ามันหนา เนี่ยรุ่นเก่าดูมันหนาเลยมั้ง
อืม
ไม่บี้ไม่แบน
นี่ห้องเครื่องแต่เครื่องมันเป็นเครื่องยุคใหม่แล้ว
เดิม ยุคใหม่
ต้องยอมครับช่วง
ไม่ดีแต่นี่ตัวนี้เครื่องบ้านเรานะ
อ่ะฮะ
เครื่องไม่ใช่นะญี่ปุ่นนะ
อ่ะฮะ
จะดูไอ้ตรงท่อหายใจรู้ นี่เครื่องบ้านเรารถโค้งอ่ะ
อืม
รถโค้งหน้าตัด เจ ซี เอ็ม อันเนี้ยแหละเครื่องเขาอะไรเนี่ย
อ๋อ
สรุปรุ่นนี้มันจะเป็นล็อกแล้วล็อกกี้
อย่างพวกนี้ก็ไม่ได้ทำสีเลยใช่ไหมครับ
มาเดิมๆคนละเรื่องคนละเรื่อง
โหแต่เหล็กมันคนละเรื่องเลยเหล็กมันแข็ง บักเลยอะ คือพอเหล็กมันหนา มันผุจริงแต่มันไม่ทะลุไงมันทะลุน้อยอะโอกาสที่จะตอนลุงซื้อตอนลุงซื้อมันเท่าไหร่ครับเนี่ยสมัยก่อน
ใช่ เก้าหมื่นเขาขายแสนหนึ่งหมื่นหมายเลขเครื่องไม่ตรงเขาลดให้สองหมื่น
แล้วถ้าเป็นยุคนี้แพงไหม
แล้วแต่คน
อ๋อ
แล้วแต่สภาพด้วยนี่ก็แสนกว่าบาทก็ไม่ขาย
แสนกว่าบาทก็ไม่ขายเก็บ
สองแสนก็ไม่ขาย
เก็บไว้ทำงานดีกว่า
เดี๋ยวไปวิ่งงานดีกว่า
เออ
เครื่องเครื่องตัวนี้ถ้าซื้อเชียงกง
เครื่องก็แพงแล้ว
แสนต้นๆทั้งเครื่องและเกียร์นะ
อืม อือฮึ
ประมาณแสนต้นๆเนี่ยซื้อเกียร์ร้านเฮียเกา บางนามา
อ่าฮะ
สหายยนต์สามหมื่น
เอายืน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 ถ่ายยืนถ่ายเอายืนถ่าย
โอ้ยอ่ะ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 
เนี่ยซื้อมาเกียร์มาจากสหายยนต์อ่ะสามหมื่นนะเฮีย เกียร์ล็อกกี้
เกียร์ล็อกกี้
ร้อยเก้าห้า
พี่เขา โชว์เลยครับรถวิ่งงาน เปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยหมดแล้ว ในนี้ซ่อมเองป่ะครับ
ถ้าบางอย่างก็ซ่อมเอง
บางอย่างก็ซ่อมเอง
เนี่ยอะไร
ยอดเลยเนี่ยเริ่มเริ่มไปแล้วแต่คือพี่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าปะผูกก็ยังใช้ลุยคุ้มคุ้มแล้วครับ นะสตาร์ทนิ่มเลย มีถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วย
นี่ไงนี่ไงแต่มันลางแล้วลูก นี่ไปถ่าย music เพลง
นี่ถ่ายตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยครับ
จะไม่รูปมันเก็บไม่ดีลูก
อ๋อเหรอ
เนี่ยรูปมันเก็บไม่ดี
อ๋อนี่มีแต่งลายมาด้วยเหรอ
ก็แต่งอยู่สองวันน่ะ
อ๋อแต่งลายถ่าย music แล้วก็เอาออก
เอาออก
อย่างเท่
บายบาย
ครับบ๊ายบายครับ ไม้ทั้งหมดครับนี่รถของคนทำมาหากินเท่มากครับใครแล้วเราเคย รีวิวไปหน่อยนะแต่อันนี้น้าแกน่ารักครับเฮฮาดิ นี่มีคนรอเฝ้ารอเฝ้าของ
แม่ไหนอะเอาตรงไหนวะ
ของดีอยู่ตรงนี้แหละ เขารออยู่
นี่
ยืนเฝ้าอยู่แหละ
ยืนเฝ้าอยู่ยืนเฝ้าอยู่ เดี๋ยวพี่เก่งจะทำสองเจ็ดห้าใหม่ใช่ไหมพี่
ครับโน่นครับ
จะเริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
แล้วเอาเครื่องไปทิ้งที่พี่อ๋อแล้วครับ
เอาเครื่องไปแล้วใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไปตามเพราะว่าเห็นได้ข่าว body เฟี้ยวด้วยของครบนี่
ของ รถเดิมๆของครบครับ
แล้วทำไมทำรถแข่งอ่ะ
เอาขำๆ
อืมไม่ไม่เอา
มึงตรง เอารถดีๆไปทำ
เอารถดีไปครับนี่ใส่หัวเลย
เสียดายเสียดายรถชิบหาย
ไม่ทำเป็นรถบ้านสักพันกว่าม้าพี่
อืม
เก็บภายในครบๆประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น แข่งได้บ้านได้
เดี๋ยวเสร็จให้แบงค์ลองนั่งก่อนเลยจับแบงค์ลองนั่งก่อน
แข่งได้บ้านได้
อ๋อแข่งแข่งได้บ้านได้ฮะ
ใช่ใช่เขาจะเอาแบบสวยด้วยแล้วก็แรงด้วยแต่ไม่ได้แบบว่าต้องแบบไปแข่งกันต้องสู้เขาได้แต่คือแบบเอาแบบว่า
เน้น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 เข้าร่วมไม่เน้นไม่เน้นเข้ารอบ
รถครบอะ รถครบ แต่เอาเครื่องพลังเต็มอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้น
อ๋อ เอาพลังเต็มหรือพลังล้นดิ
พอพเลยล้นน่ะต้องมีล้นอยู่แล้วล่ะดูทรง
<laughs> ทำที่ไหนไม่ท
อยู่อยู่เจ็ดเจ็ดด้วยโอ้โห ล้นอยู่แล้ว
ำนี่เคยเห็นของจริงยัง
ไม่เคย
เคยเห็นแต่ในรูปอย่างเดียว
ก็ตอนตอนซื้อมาอยู่ฝั่งไทยไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นไง
อ๋อ
น้องทางจัดการให้แล้วก็ให้อ่าให้ฟุ้งวิ่งไปเอา
ของ ของจริง
อืม
ที่นู่นให้
เห็นเห็นแต่ตูดแล้วไง
อ่าตูดมาแล้ว
อันนี้รอเห็นหัวอยู่
อืม
อ๋อแล้วตูดมาเฟลไหมของ
เฟียวก็รถแข่งเลย
ได้นะ
อื ม
เป็นแซดแข่งสำนักอะไรนะชาร์กดาวชาร์กดาว
ดัมดัมเบรกซิ่งด้วย
ได้
อ๋อเป็นดัมซิ่งด้วย
กระจกโพลีหมดใช่
ถามน้ำมัน safety มาเลยป่ะเห็นได้ข่าวเมื่อกี้พี่บอก
ใช่ใช่ถังมันเอ ที แอล ถังมัน เอ ที แอล มาเลย
คุณแอนนี่ได้รถ circuit มา
ใช่อะสิ
แล้วเครื่องอ่ะ
ไอ้ยาก เครื่องเครื่อง แอล ยี่สิบแปดอ่าคาบูมิคุนิสี่สี่
อืมชุดใหญ่มาอยู่แล้ว
ชุดใหญ่แต่สเปคก็น่าจะอย่างนั้นนะ เนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นเอาเพราะยังไม่เห็นเห็นแต่รูปเครื่องแต่ยังไม่ได้เห็นรายละเอียด
อ่าเดี๋ยวรออ๋อมันแล้วนี่คือไงเจ็กพันไว้อยู่ข้างใน
ข้างในว่าอะไร นี่ครับสี่นี่นะ ไม่ผุเลยนะเนี่ยดู
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยครับสี่ดู
อืม
ไม่ผุนะถือถ้ารถในระดับสี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีถือว่าไม่ผุ โอเคเลย ต้องต้องขอบคุณทีมงานมากทีมงานแพ็คแบบแทบจะมองไม่เห็นเลย
นี่ นี่แพ็คจนไม่รู้ว่าอ้าวอยู่
เจอใช่เมื่อกี้เดินดูอยู่ตั้งหลายตรงว่าอันอยู่อันตรงไหนวะต้องถึงขนาดต้องโทรไปที่ญี่ปุ่นเลยว่าเอ้ยสรุปมันอยู่อันไหนเนี่ย
<laughs> หมาเปล่าวะอะไร
มาบอกว่า หาไม่เจอ ดูนะ
โอ้น้อยมาก สองวันมันจะเป็นไทยนะไอ้เหี้ย
มีคนเหงาอ่ะ มีคนเหงาอ่ะ สวัสดีครับอันนี้คือหนึ่งในทีมงานที่ไปตัดของมาญี่ปุ่น
หอน หอนแล้วตอนนี้ซ้อมบู๊บู๊หอนทุกวันอะ
อันนี้คือโดนกักตัว ไปกักตัวอยู่โรงแรม
โรงแรมพัทยา
แค่มัน
สู้ๆคุกติดแอร์
มันคุกติดแอร์เลย
อะไรนะ เห็นเหรอ
เจ๊กออฟฟิศน่าดู
ขึ้นขึ้นไปคนเดียวขึ้นไปคนเดียว
วันนี้เจ๊กวุ่นครับเรายังปล่อยให้แกทำงาน ฝาข้างดูหนักน่าดูเลย รุ่นใหม่ลุยเองเลยเว้ย <laughs> อันนี้ลงมา
ไฟฟ้า สายไฟออกหน้า
ลงมาถึงก็ดูเช็คเลขเครื่องอีกทีหนึ่งครับ
เลขไฟฟ้าอะไรนะ
เจใหญ่เป็นคนจด
ไฟฟ้ากินเลขเครื่องไอ้ที่เขากระบาย
มีต้องเข้าไป
เมื่อก่อนสิ่งที่ปวดหัวสุดคือ หาเลขเครื่องเนี่ยแหละ ไอ้รุ่นที่เราเจอบ่อยๆไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไอ้พวกรุ่นที่เราไม่ค่อยได้เจอหาเลย เรามาดูพร้อมๆกันครับว่าของข้างในจะเฟี้ยวขนาดไหนนะครับเพราะว่าพี่แอมได้ตูดไปแล้วก็มีอะไหล่โหดๆอยู่แค่ตูดก็แบบรู้ถึงอะไหล่แล้วอ่ะคือของแบบนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆนะครับแซดเป็นรถแข่งเนี่ยแล้วเริ่มลงมือแล้ว <laughs> ยุทธการฉีก ลุยหน้าดูเลยพอของตัว ของตัวเองลุยหน้าดูเลย
ฮะอุ้ย มีคนแอบดู
ของตัวเองลุยหน้าดูเลยนี่รอลุ้นอยู่เนี่ยวันนี้เจ๊กวุ่นของจริงครับ ไม่ทักทายหลานเลยอะ
บอก ทีด้า
ทีด้าเหรอ
ทีด้า
ช่วงนี้เราพักคาแข้งกันอยู่ครับงานยุ่ง ก็ส่วนใหญ่พอเนี่ยครับรถตู้คือเราเคยเห็นที่ลงลงของลงโกดังใช่ไหมเอาของออกจากตู้คอนเทนเนอร์แล้วแล้วก็เมื่อกี้รถบรรทุกจาก ที่คอนเทนเนอร์ก็มาลงที่หน้าร้านแล้วก็มาเอาของลงกันแบบเนี้ย แล้วก็ถึงเวลารื้อแล้วก็แยกกองนะครับแต่วันนี้เจกจะไม่ค่อยนัดลูกค้ามาจะนัดเป็นพรุ่งนี้ อันนี้แค่ วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี แอม <laughs> ก็เลยแบบมาลื้อแล้วเอาของกลับไปก่อนแล้วเห็นแล้ว
อะไรนะ
มาแล้ว เริ่มเห็นหัวแล้วเห็นคอนโซลแล้ว คอนโซลก็มีแตะบ้าง
อย่างนี้ตอบที่นอนก็ได้นะไปทำ ไปทำที่บ้าน
เฮ้ยโหเอาไอ้สามเกลอนี้ออกไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนเป็นพวกเกรดซิ่งสมัยก่อนนี่เออรถแข่งจริงครับ มีกดปุ่มอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อใช้เป็นกดปุ่มเอา มี fuel pump ด้วยครับ ใช้เป็นกดปุ่มเอาเป็นแบบรถแข่ง
ไปให้พวกที่มาทำทำเนี่ย
ล้อกัน
ทำบ้าน
ไอ้นี่กันตลอด
นี่มีวัดรอบ วัดความเร็วไม่ใช้
แอร์ไม่มีด้วยดิประเด็น
ไม่มีก็โอ้โห
เลย
ก็ดูพวกเขาใช้แผงเลย
ฮะ
ชั่นตู้บ้านเรา
เขาใช้แผงขนาดนี้ แล้วเริ่มมาแล้วเริ่มเห็นหัวแล้ว เห็นหัวไวๆ โอ้โหนี่แพ็คโหดมากเลยอะ <laughs> ตีรังไม้อย่างโหด ลุยลุยบูน่าดูเลย
ลุยดิกลัวนี่แตก
<laughs> นี่โป่งหลังอะเนี่ย
กลัวนี่แตก โป่งโป่ง
เฮ้ยโหมี
โป่งไปชุดหนึ่ง
มีมายันโป่งเลย
โป่งไปชุดหนึ่ง อันนี้ชุดนี่ชุดหลังมั้งชุดหลังอีกชุดหนึ่ง
หลังซ้าย
ใส่
คนดูบางคนที่เล่นอยู่นะน่าจะน้ำลายไหลนี่มันลองโน้ตด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาออกทีหลัง มันโป่งมาให้
มีมีโป่งมาครบเลย
ใช่
นี่หาของเก่งนะเนี่ย ฟุกเรียกว่าฟุกนะ
โห ฟุกดีว่ะ
หลายๆคนคงหาแล้วไฟเหมือนจะใหม่มากเลยนะเนี่ย
ใหม่ใหม่
ยังใหม่
รถไม่มีผุเลยคันนี้
เออไฟยังใหม่กิ๊บอยู่เลย
สามบาท
เรียกว่ารถน่าจะไม่ได้ใช้เลย
รถแข่งส่วนใหญ่ว่าคงไม่ได้ใช้ได้ใช้หรอกจอดมากกว่า
อืมจอดเดียว
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ระวังระวังบาดมือนะพี่เก่ง
อะไรหายากนะช่วงนี้
<laughs>
อะไรคนนะไม่ใช่รถ
สวยอ่ะ
สวยอะ
เออหัวสวยอ่ะ
อ๋อเหลือนี่ตวง
ลองเนอร์สพาร์ทมาครบเลยนี่นา
โอ้ มีพับให้สองชุดกระโปรงอ่ะ
เออมีโป่ง
จริงๆตูดเนี่ยที่ตูดก็มี
ที่ตูดก็มีอีกชุดหนึ่ง โอ้ยมาครบเลยแล้วโป่งแตกไหมไม่แตกใช่
โอ้โห
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกสภาพดีเลย
ไหมสภาพดีเลยอะ เจ็ดลื้อขนลุก
สองชุดเลยได้สองชุดคงจะมีแบบล้อล้อออฟเซ็ตหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกออฟเซ็ตหนึ่งอะไรเงี้ยื
อ มมีให้เลือก
ใช่
โชคดีที่มันไม่แตกเลยแหละ อ๋อ
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์ครับ นี่เป็นยิงรี
รุ่นรุ่นนี่ไงรุ่นที่คุมิอ่ะ
ญี่ปุ่นยิงรีเวทเลยนะ มันได้จระเข้น้อยเลย <laughs> ล่ามาจนได้ เอาเอาจริงเดิมๆก็ว่าหายากนะ นี่ได้เป็นตัวแข่งมาอีก สองวันสองวัน มาถึงรีบสองเครื่องไงเลย หล่อไหม
หรอ
อันนี้แอมขึ้นไปซื้อเองใช่ไหม
คันนี้รุ่นน้องซื้อให้ครับ
นี่ดูแต่รูป
ดูแต่รูปยังไม่เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย
<laughs> ดูแต่รูปแม่เนี่ยทำร้ายผมนะ
เอาเอา เอาเนี่ย เอาหน้ามันตำรวจ
มีโป่งให้ด้วยอ่ะอันนี้ เหมือนเป็น อ๋อมันเป็นรองโน้ตก็จริงแต่ว่าเหมือน
เลขเครื่องอยู่ที่สองมองเห็นเลย
ชุดหน้ามันเป็นชุดแต่ง เหมือนมันเป็น
แอลยี่สิบแปด
อืม
เขียน แอล ยี่สิบแปดเลย
แอล ยี่แปด
เดี๋ยวผมดูเลขให้แป๊บเดียว
ผมว่าเอามันออกดีกว่าพี่เดี๋ยวหัก
เฮ้ยแม่น
หักตอนเอาออกอะ
สองสี่หกหรือสองหนึ่งหกวะ
มีออยมีออยมาสองตัวแล้วด้วย
สี่สองสี่หกนะ
นี่ชุดนี้มันเป็นชุดแต่งไฟเบอร์นะ
มั่งจะไหลลงมางี้
ชุดไว้ลบ
ครับเจ๊
โหดมาก ทุก
สวัสดีครับ
คาบูเป็นมิคุนิด้วยนะของแต่ง
ยาจอดฝั่งบ้านเติ้งได้ครับ
โอเคครับผมมาอยู่
เมนนั่งดูออกเลย
ฮะ
แต่ตาไม่เดิมเหรอ
เดี๋ยวตามไม่เดิมครับ
นี่ไง สุดยอด นี่เรียกว่าขุมทรัพย์เลยเนี่ย
มันไม่รู้จะพูดยังไงบรรยายไม่ถูก
ยังงงเลยไปหากันมายังไงนะ
นี่สภาพสวยกว่าที่คูมินั่นอีกนะ
สวยมาก
นะคูมิแม่งไอ้เหี้ยอย่างมนุษย์หินฟินโตเลยไอ้เหี้ย ยืนบนรถเนี่ยแม่งผูกไปหมดเลยอ่ะยกขึ้นรถวิ่งได้เลยอ่ะ
นี่ไม่ไม่ผูกไว้ว่าพวกพวกโป่งไม่แตกด้วยอ่ะ
ที่สวยอ่ะ
นี่ตัดไฟด้วยอ่ะโป่งเลยไม่แตกเลยอ่ะ
จะแตกก็ได้แหละ
อืม
ปีนไปปีนมา
เออจะแตกตอนไปปีนไปปีนมาใช่ไหมพี่เก่ง ผมว่าเครื่องนี้น่าจะไม่ธรรมดา
แตกแล้วเนี่ย
เครื่องนี้น่าจะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเฮียแป๊บนึงครับ
เครื่องน่าจะไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเขาตัด
เครื่องเป็น แอล ยี่สิบแปด นี่วิธีการตัดตัดหัวฮับคัทครับ
เดี๋ยวไม้ลงครับ หน้าหน้าอีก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 
ไปได้เสียงไหม
ตัวเปล่า
เออ
แต่สักพักหัวแซดแม่งพุ่งไปนู่น
หัวไหลลงเรียบร้อย
พระเจดังครบอุ้ยปลาเกือ
ระดับชาโจ้เรียบร้อย
อุ้ยปลาเกือปังแล้ว
เรียกว่าเจอขุมทรัพย์เลยเนี่ยน่าจะมีแคม
น่าจะมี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 แคมด้วย
แต่ไม่รู้ว่าขยายหรือเปล่าต้องลุ้นเอาครับแต่ว่าแน่นอนแล้วได้คาบูซิ่งแล้ว
มีคนนี้สี่
เออมิคุนี้สี่สิบสี่จันจันเปิ้ลดูแล้วไม่น้ำลายไหลเหรอ
มันนั่นน่ะเด็
เอออ๋อจันเปิ้ลยังไม่มีแซดนี่
เขาจะเครื่องมันจะใส่กับพวกเคนแมรี่ใส่อะไรอย่างนี้ได้
อ๋อเออใช่
เจนเจนเดียวกัน
เออมันไปเอาใส่พวกเคน
ใช่บล็อกบล็อกมันเจนเดียวกันใช่
ใช่เขาก็ต้องน้ำลายไหลสิเพราะเขามีทั้งห้าโกทั้งเคนเขาก็อยากได้เครื่องอะสิเฮ้ยแต่เขามี เอส ยี่สิบเนี่ยคนนั้นอ่ะ
มีนี่โอ้
คนนั้นเขาไม่ธรรมดา
ตอนนี้ราคาทะลวงทะลักทะลวง
อยู่แล้ว
ใช้คำว่าทะลวงทะลักเลยดีกว่า
เล่นรถคลาสสิกเนี่ยคิดดี
อาบีหกไอนะ อาบีหกนี่ไม่ได้เซี่ยวเลยนะ
อนาคตก็ไม่แน่นะ
อนาคตใช่ใช่แต่เครื่องพวกนี้มันมันหลายปีแล้วอ่ะ เห็นบอกเห็นบอกว่าล่าสุดท่อนตรง เอส ยี่สิบ ต้องมีประมาณล้านกว่าบาทอ่ะ
แค่ท่อนตรงนะ
ท่อนตรงใช่
เห็น มาแล้ว ก็ปูมาด้วยเกียร์ครับ
เบรกแป๊บเดียว
ไฟยังใหม่เลยอะ ไฟยังใช้ได้เลยอะ
ใช่อะเบรกแท่นเดิม ซิ่งหมดแล้ว
ยิ้มเลยยิ้มแก้มปีเลย มีของซิ่ง นายเฮดเฮดมีหมดแล้วพี่
เห็นหมดเลย
เฮดมีแล้วเฮดมีแล้ว
โตโยต้าอะไรครับ
โอ้โชว์ก็มา
ไอ้เหี้ยมาเดินสตาร์ทใหม่จังวะ
เอาไม่ไม่เอาเครื่องอะไร
ฮะ
เอาให้มึงลองดูว่ามีอ่ะกูว่ามี มันไม่มีสีแต้มอ่ะ
เครื่องแม่งโคตรอยากเลยว่ะ
ปั๊มน้ำแต่งสมัยก่อนมันดูไม่ออก
โอ้โหตัวนี้มันสุดหลัง
ออยมีสองตัวเลย
ใช่ครับ
มีคุณนี้
ว่าอันเนี้ยแม่งวัดแรงดันเป็นติดแน่เลย
แต่มันดูโบราณมาก
ก็มันเป็นถังน้ำมันแข่งอะ
อ๋อ สายหัวเทียนปลั๊กเปิร์กแบบของแต่งหมดเลย แต่นะแค่แบบปลดระวางมา ยาวนานมันก็เลยแห้งๆหน่อย เกิดอะบอจอยด้วยไงแต่บอจอยน่าจะ
สร้างเองหมด
เออ หรือตรงแล้วก็มาเช็ค เช็คเครื่องเช็คอะไรอีกทีนึงเดี๋ยวพี่แอมเอาคิวหัวกลับแล้ว เราก็เตรียมเพ่น
ไม่ใช่เสือจะไปเพ่นทำไม ไม่ใช่เสือจะไปเพ่นทำไม
ไปซิ่งเดี๋ยวเจกนั้นผมไปก่อน
หมด ไปไหน
เดี๋ยวไปทำธุระก่อน
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาเที่ยวกันใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ
เจอกัน
วันนี้ เท่านี้พอเราพามาชม item ลับที่พี่แอมไปหามาได้นะครับแล้วก็ส่งตู้มาถึงวันนี้พอดีก็มาเปิด item ลับของพี่แอมถือว่าได้ของขุมทรัพย์มาแล้วก็เดี๋ยวเรากลับแล้วแต่ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะแวบไปดูโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่กำลังทำอยู่นะครับ ดี ซี ทู บอกเลยคันนี้สุดมาก เดี๋ยวเราจะแวะไปหาพี่ตี้ต่อใน อี พี ต่อไป